มาถึงแล้วนะครับ
ลงตรงไหนได้เนี่ยไม่ลงมาเนี่ย
เราจะลงอยู่เนี่ยอ๋อถึงแล้วนะครับเขาเรียกอะไรนะอ่างเก็บน้ำอะไรนะ
หนองลาด
ไม่ใช่สิอ่างเก็บน้ำห้วยหนองโลง
โอ้ยหนองโลง
นี่บรรยากาศอย่างนี้โอ้โหสุดยอด มาถึงแล้วนะครับนี่คนนำทางมาเป็นไง
ใกล้ๆ
ถึงปุ๊บเก่งเลย
ก็เวลาพามา
แม่
ว่าท่านั้นท่านี้ท่านี้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ
เยอะนู่นนะเยอะหนึ่งนู่นนะก็ถึง
ครับ
ไม่รู้
ทะเลชัยนาทนะครับที่เที่ยวใหม่ วันนี้วันธรรมดาร้านค้าไม่ค่อยเปิดนะครับ ไปเดินไปแม่ แล้วก็จะมีซุ้มนะครับยังไม่รู้ว่าซุ้มนี่จากไหน ร้านค้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ไป เดินไป ทำให้ด้วยมีนั่ง อะไรเนี่ย นั่งที่นั่งอ๋อมีเช่าที่นี่เลยเหรอครับที่นั่งอะครับ
นั่งฝั่งไหนครับพี่
ฝั่งไหนดีวะเนี่ยถ้าตรงนี้ฝั่งไหนอะครับ หรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้ครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวดูกันนะแป๊บนึงนะ มีเรือกล้วยมีเจ็ตสกีด้วยนะฮะ มีห่วงยางให้เช่าตอนนี้แม่กำลัง ดูที่นั่งอยู่นะครับ ประมาณนี้ ให้แม่ไปเลือกซุ้มที่นั่งนะครับ อันนี้ก็ ซื้อมาอะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวไปดูที่ซุ้ม ไปให้เขาเลือกที่นั่ง เมื่อกี้น้องที่ให้บริการซุ้มเขาบอกว่าถ้าเป็นวันธรรมดาคนเขาจะมากัน ประมาณ 5-6 โมงเย็นจะได้ร่มๆนะครับ น่าจะได้ซุ้มนี้แหละ เป็น ซุ้มอะไร Adventure ป่าสัก 5เอาคงยังไม่ได้ครับไม่เอา เอาไงครับ ยังสรุปเป็นอันนี้นะครับ Adventure ป่าสัก 5 นะครับพอได้อันนี้เลยนะครับ
มันก็มีโอกาส
เป็นไงแม่บรรยากาศโอเคไหม
ดี
จะพาใครมาไหม พาใครมา พาพี่น้องมา พี่น้องเตรียมตัวเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะพามา กันสัก 4-5 โมงเย็นจะมาตอนนี้นะไม่มีอะไรเลยร้อนจัดเลยนะ
ร้อนจัดอะไรเนี่ยร่มจะหัก
นะ กลับก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้คนน้อยไปหน่อย เดี๋ยววันหลังพามาเที่ยวใหม่ ของจะเริ่มขายช่วงเย็นๆนะมาสัก5 โมง 6 โมงเย็นจะดีมาก เดี๋ยวนะ ที่เที่ยวใหม่ชัยนาทนะครับ ทะเลชัยนาท อ่างเก็บน้ำห้วยหนองโลงนะครับ โอเค เราพบกันใหม่ครับ